สมองของนักฟุตบอลส่วนใหญ่มันแปลกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันชอบวนซ้ำ สังเกตป่ะ ว่าแบบเวลาที่เราเล่นบอลไม่ว่าสถานการณ์ในเหตุการณ์ไหนอะไรก็ตาม พอเราเจอเหตุการณ์นี้ทีไรเราแบบ เรารู้สึกว่ามันยากรู้สึกว่าแบบเราทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบเรายังไม่ได้ทำเลยอะ หรือเราทำไปแล้วในอดีตรู้อะไรไหมมันยังคงติดอยู่ในหัวเรา ภาพในสมองนะครับมันดึงข้อมูลมันดึงภาพเหล่านั้นมาบอกว่าเฮ้ยนายเจอสถานการณ์นี้มาแล้วแล้วนายเป็นอย่างเงี้ย นายเลี้ยงไม่ผ่านเนี่ยจะได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือนอกป่ะ มันเหมือนกับว่าไง เหมือนเป็นคนเล่าอดีตให้เราฟังอะ ว่าเราเคยเจออะไรบ้างอะ คำถามคืออะไรครับคำถามคือ อดีตของเรามันมีตั้งหลายอย่างถูกไหมแต่ทำไม หัวของเราสมองของเราถึงนึกถึงแต่อดีตไม่ดีในการเล่นบอลมา ทำไมสมองไม่นึกดึงข้อมูลแบบตอนที่เรายิงประตูเข้าตอนที่เราเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ดีตอนที่เราแบบเล่นบอลเก่งฟอร์มฮอตเรามีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย ทำไมสมองเราถึง ดึงข้อมูลแบบ ที่ทำให้เรามีปัญหาฟุตบอลจนถึงทุกวันนี้ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองกลัวนู่นนี่นั่น ส่วนหนึ่งเลยนะครับคือมันเป็นความรู้สึก สังเกตไหมครับเวลาเรานึกถึงเหตุการณ์อะไรมันจะมีความรู้สึกและความรู้สึกอะไรที่มันแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบ ส่งผลต่อร่างกายและจิตใจเราอะ มันคือความรู้สึกที่คนอื่นว่าเราด่าเราหรือว่าแบบ พูดไม่ดีกับเราถูกไหม หรือแม้แต่ตัวเราเองนะที่คิดว่าเราคงเป็นอย่างนั้นเราคงไม่ดีพอดูนี่นั่นเอาคำคมอะไรก็ไม่รู้นะว่าแบบ ฉันคงได้แค่นี้หรือเธอดีกว่าเขาดีกว่าเขาเก่งกว่านู่นนี่นั่น คือเนาะว่า แล้วไงอ่ะ เราเป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับเราได้เวลาที่จะแบบ ตั้งค่ารีเซ็ตสมองใหม่นะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าสมองใหม่ได้เรื่อยๆ ก็ลองดูสิที่เราเล่นบอลเก่งที่เราเล่นบอล ได้ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราอะไรเพราะเราฝึกเราตั้งค่าสมองว่าฉันต้องตื่นมาแล้วเล่นบอลต้องเดาะบอลต้องซ้อมบอลต้องเลี้ยงบอลต้องยิงประตูต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เราถูกตั้งค่ามันขึ้นมา เราเป็นคนตั้งค่ามันขึ้นมาและทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นดังนั้นเนี่ยในกรณีที่แบบ เราเจอเรื่องราวที่มันไม่ดีอ่ะ เราก็ตั้งค่าที่สมองเราใหม่ว่าบอกสมองเลยนะว่า สมองหรือว่าแบบ บอกร่างกายบอกจิตใจตัวเองนะว่า ฉันจะตั้งค่าตัวของฉันใหม่ฉันจะตั้งค่าสมองของฉันใหม่ ฉันจะต้องไม่กลัวคู่ต่อสู้ ฉันจะต้องกล้าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ฉันจะต้องยิงประตูแม่นฉันจะต้องตื่นมาวิ่งรอบสนามฉันจะต้องเดาะบอลได้ทุกส่วนของร่างกายอย่างแบบคล่องแคล่วฉันจะต้องอ่านเกมเก่งฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ฉันจะต้องร่างกายแข็งแรงนู่นนี่นั่นนะครับคือแบบเรากำหนดไปเลยอะไรที่เราอยากได้อะ ชีวิตการเล่นบอลของเราเราถูกกำหนดมามากพอแล้วนะกับคนอื่นที่แบบกำหนดในสิ่งที่ไม่ดีกับเราลองสังเกตดีที่เขาบอกเราอะ เขาบอกว่าอ๋อสุดยอดเลยเก่งมากอ๋อติดทีมชาติได้แน่สักวันนายต้องทำได้เยี่ยมมากคือเราแทบไม่เห็นคำพวกนี้เลยถูกป่ะ เราไม่เห็นแบบการป้อนข้อมูลดีๆจากคนอื่นแบบนี้มีแต่แบบคำที่ไม่ดีถูกไหม ดังนั้นนะครับ เราจะต้องตั้งค่าสมองเราให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่ดีๆ บางทีเราเผลอตั้งสมองตัวเองในทางที่ไม่ดีนะเช่นแบบอ๋อฉันแย่จริงๆเลยอ๋อฉันเป็นแค่นี้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เราตั้งค่าอย่างนั้นน่ะ ดังนั้นนะครับเวลาที่เราตั้งค่าสมองแล้วอะเราต้องตั้งค่าบ่อยๆ บางทีนะครับสมองมันก็แบบ รีเซ็ตไงว่าแบบ <coughs> เอาข้อมูลเดิมมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องตั้งค่าเขียนไว้ปักเป้าหมายไว้พูดกับตัวเองบ่อยๆว่าฉันต้องการแบบนี้ ฉันตั้งค่าไว้แล้วแบบนี้จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะ อย่างเงี้ย ก็ลองดูสิครับเวลาที่เราเล่นอะไรสักอย่างเราทำอะไรสักอย่างที่แบบเรามีความสามารถเราโดดเด่นกว่าคนอื่นอะ เป็นเพราะว่าอะไรเพราะเราทำซ้ำเราฝึกอย่างหนัก และภายใต้คำว่าทำซ้ำฝึกอย่างหนักนู่นนี่นั่น มันคือการที่เราอะ ตั้งค่านะครับตั้งค่าสมองตั้งความคิดของเราว่า เราทำได้เราอยากจะทำอย่างนี้เอ้ยเราอยากทำอีกครั้งนึงเราอยากทำให้ได้ฉันอยากจะทำให้ได้ แล้วอะไรครับมันก็มีความรู้สึกอื่นสนับสนุนเช่นอ้อสนุกมีความสุข ได้รับชัยชนะนู่นนี่นั่นสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแบบตัวยืนยันนะว่า เราได้ทำเป้าหมายเราได้ตั้งค่าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครับนักฟุตบอลทุกคน ตั้งค่าสมองของเราให้เป็นไปตามที่เราต้องการ นึกถึงบ่อยๆทำมันบ่อยๆเหมือนกินข้าวอ่ะเหมือนหายใจอ่ะ เหมือนเดินเลยเหมือนวิ่งในสนามอ่ะเรานึกถึงมันบ่อยๆเรานึกถึงแต่สิ่งไม่ดีมามากพอแล้วนะครับ เราได้เวลานึกถึงสิ่งที่ดีกับตัวเราได้แล้ว เราจะเป็นนักฟุตบอลที่เล่นบอลสนุกมีความสุขและ เทพเหนือชั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ใช่รอปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้องตอนนี้ จากความคิดของเราเนี่ยแหละ โอเคนะ